ขณะเดียวกันแม่น้ำเจ้าพระยาทางพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยยังคงล้นตลิ่งอยู่นะคะ อย่างที่นครสวรรค์ชาวบ้านหลายพื้นที่เขาเดือดร้อนกันในช่วงคืนที่ผ่านมา เพราะว่ามีน้ำป่าในพื้นเอ่ออย่างลำปางก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้มีฝนตกหนัก มีน้ำป่าเกิดขึ้นที่ลำปางที่เกาะคาค่ะ ชาวบ้านนาแก้วตะวันออกตำบลนาแซงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางเข้าไปสำรวจความเสียหายของบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรหลังจากที่ฝนตกหนักก็ทำให้น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมในช่วงกลางดึกนะคะ ระดับน้ำมาทีหนึ่งสูงกว่าหนึ่งเมตรค่ะ แต่ว่ามาแล้วก็ไปเร็ว น้ำป่ามาอย่างรวดเร็วขนย้ายทรัพย์สินไม่ทัน เบื้องต้นคาดว่ามีบ้านเรือนได้รับผลกระทบประมาณ สองร้อย หลังใน สาม หมู่บ้าน ส่วนที่อำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางสถานการณ์น้ำท่วมจุดนั้นอาจจะคลี่คลายแล้วนะคะ แต่ยังเผชิญปัญหาน้ำท่วมขังส่งกลิ่นเน่าเหม็นค่ะโครงการชลประทานจังหวัดลำปางเอาเครื่องยนต์สูบน้ำแรงดันสูงเข้ามาช่วยสูบน้ำที่ท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำลงแม่น้ำวัง หลังจากที่ทำให้พืชผลทางการเกษตรเริ่มยืนต้นตายกันไปแล้ว ที่นครสวรรค์ชาวบ้านตำบลโกรกพระอำเภอโกรกพระก็ต้องอพยพไปพักอาศัยในเต็นท์หลังจากแม่น้ำเจ้าพระยาล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือน
กังวลที่มันจะขึ้นเยอะ มันจะเท่าปีห้าสี่แล้วเนี่ย ขึ้นมาก
แนวโน้มจะติดมันจะขึ้นอีกไหม
ขึ้น น้ำมันไม่ได้ทรงตัว น้ำมันขึ้น มันก็ขึ้นมาประมาณ นิ้วสองนิ้วสามนิ้วแล้วแต่ ฝนมันจะตก
ส่วนที่พิจิตรค่ะ แม่น้ำยมล้นตลิ่งเข้าท่วมโบสถ์จระเข้วัดศรีสัทธารามในตำบลกำแพงดินอำเภอสามงาม ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไหว้พระชมความงามของโบสถ์จระเข้ในช่วงวันออกพรรษา ล่าสุดพิจิตรประกาศพื้นที่ภัยพิบัติน้ำท่วม สิบสอง อำเภอ เจ็ดสิบ ตำบล สี่ร้อยสามสิบสี่ หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า สี่พัน ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบกว่า สี่หมื่นสามพัน ไร่ค่ะ